สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Rahal Ggtnt หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน ผมป่วยก็เลยไม่ได้ลงคลิปเยอะ ในที่สุดผมก็โหลดมาเข้าเวอร์ชันใหม่ได้แล้วหนึ่งไม่ใช่ล่าสุดหรอกครับ เป็นเวอร์ชัน beta แหละ แต่มันก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองจุดศูนย์จุดสอง ที่ผมสัญญาว่าผมจะโหลดมาให้เล่นให้ดู เอาเดี๋ยวจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันดีกว่า เวอร์ชันใหม่นี่ก็มีของเยอะแยะ คนอื่นน่าจะเคย ผมจะตั้งชื่อ น่าจะเคยดูคลิปคนอื่นไปแล้วมั้งครับ แต่จะใช้ศูนย์ไหม แบลไม่รู้มึงนะ เราเล่นเอาชีวิตรอดกันดีกว่า ผมจะไม่เล่นหลังจอนะครับ ตอนนี้เจ็บคออยู่ด้วยไม่ค่อยหายดีเลย โอเค โอ้โห เจอซีที่มันมีแต่รองเท้า ตัดต้นไม้กัน <coughs> ขออภัยนะครับที่ผมเอาอยู่ นี่พวกของเล่นยังไม่ต้องหาอะไรมาก อืม ค่อยๆมา อัดไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะสร้างบ้านเสร็จแล้วกันนะ สร้างบ้านไม่เสร็จผมจะไม่เลิกอัด ชั่วโมงหนึ่งก็ตาม
Assalamualaikum Habibi. Sabah khair. Khadem. No, Khadem take my phone all time, play my phone. I wake up, he take my phone. I do housework, clothes, wash clothes, see wait. Wallahi, I wallahi with Khadem.
ที่ผมไม่แต่หาอดรอยขี้เกียจตัด
Ten o'clock.
อ๋อ
He keep
แค่นี้ผมก็ไปเอาแอปเปิลมาเอ้ย หาแตงโมก่อนดีกว่าตอนนี้
Alhamdulillah, baby wake up morning, house very dirty, cannot sleep. Wash clothes, clean house, same Amjasa.
อืมเจอแล้วแตงโม โอเค
Oh.
Very good. Amjad, very good.
กระต่ายจ๋ากระต่ายจ๋า
And Amjad, Amjad outside.
สีสวยนะ
Yeah. Clean everything.
โชคดีจริงเกินในสีทองชุดเกาะทองนะ
You sleep this bed?
ยากมากกว่าจะโอ้ได้สติ๊กฟรีด้วยมาสติ๊กฟรีก่อนดีกว่าโอ้ยจำหน่อยเป็นอย่างนี้นะมันคล้ายๆในทุก
Amjad clean everything, sir.
คล้ายๆในคอม มากขึ้นเยอะ
Very nice girl. Hmm. You just wake up or not yet sleep? What do last night? Go outside?
แค่นี้ก็แล้วกันนะ
What? Yeah,
ใช่ที่คุณนี่แบบ
after. Last night, Marisa sleep
ถ้า มีเสียงงานรบกวนมาขออภัยด้วยนะ
early, sleep quickly. Understand?
เพราะว่าตอนนี้มีคนเข้ามาเยี่ยม
Because tired work five days.
บ้าน
Understand, Habibi? Oh, have tiger. Very nice. I like very nice. Oh. <laughs> Mama, Papa sleep. Mm.
โอ้โหไม่ให้ที่ด้วย
Oh my God. Yeah. Very big. I have one floor.
เล็ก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 จ๋าเล็กจ๋าจ๋าเล็กจ๋า
Not good, Mister Amjad.
อืมมาเลยสองอัน
Oh, no problem. You call anytime, Habibi and Biba for Amjad. Wahad. Put them to the, I don't know yet, maybe machine, washing machine broken, understand?
Maybe go supermarket, see buy new one with Malik.
อืม
Yes, yes. I buy French fry potato.
เฮ้ยนก แก้วจริงด้วยในซีนนี้มีนกแก้ว ต้องเลี้ยงสักตัวหนึ่งละ
Like ten thousand baht, like three hundred, four hundred dollar.
เฮ้ยได้แล้วตัวหนึ่งไม่รู้เหมือนกันรอบเดียวมันจะติดหรือเปล่านะ
Jalan, Jalan.
นกแก้วนกแก้วนกแก้ว
So I wash clothes.
ไม่ชอบเหรอ เสียใจจัง
Um, how much? Five hundred?
ต้องเจอเมล็ดได้ได้ อ่าเจอแล้วหนึ่งอัน เอามาอีกสักอันนึงแล้วกันเผื่อมันไม่ชอบ ได้ละ ไป นกแก้วนกแก้วนกแก้วอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ
Yes, have because you give me last time five hundred, I pay back
เป็นสัตว์เลี้ยงให้ฉันเถิดได้
in the card.
โปรด
So have money same, understand?
ทำไมต้องใส่หน้า เองมันยิง
Yes, last time I pay
ยิงจริ
I pay ten percent only because you don't send me money.
ง
This time like five hundred baht like this, no problem. But after you give me all, I pay all. So
ไม่ ฉัน เกลียดนก
the all money go back to the card.
แก้วที่สุดเลย ยิงมาก
So next time can pay for you again ticket.
ไอ้นกโง่ จงเป็นสัตว์เลี้ยงให้ฉันดีๆนี่
No problem. And
และในที่สุด นกจ๋า
yes,
โอ้ยหา ความรัก
five hundred baht like this.
ตามมา
Mm-hmm. And I know, Habibi, what to do.
อืม ต้องสร้างบ้านให้ได้
Yeah. So Santiago for Habiba, no, no problem. Anything good and no need pay commission to bank.
นี่เสียงซอมบี้เต็ม เลย
Inshallah. You cannot sleep. Yeah.
ใช่ไหมนี่สร้างบ้านกันได้มั้ง
Shukran Jazila Habibi. I miss you so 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 much.
ซอมบี้อยู่ไหนนะได้ยินเสียงเดียว
Maybe
อืมทำไมมันมีแต่แบบ
I don't know that see which one give discount.
นก นกจ๋าอ๋ออยู่บนไหลแล้ว
Good and discount and
อยู่บนไหลนะ
yes, go supermarket. Check internet also. Yeah. Internet. Internet sometimes have a discount
อืม
like one thousand, two thousand baht discount.
เฮ้ยเจอละ
You been go China before or after it?
อืม
Before? Oh.
ไม่เดี๋ยวฉันตาย
Why have work?
นกน้อยหลบแล้ว เออไม่เป็นไร
With friends, huh?
เริ่มใหม่ได้
Open with friends. No.
แค้นตรงไอไอรอนไงล่ะ
Because you have duty. Kadem. Mm.
อืมเริ่มใหม่ไม่เป็นไร
Yes, yes, I will I will pay money in the this one yesterday I tell friend
ผมว่าไว้ เจอกันปีหน้าดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะ
friend don't take
ไม่อัปโหลดอ่ะ
understand? I need to pay back to the card, but my friend will do everything for me.
โอ้แค้นมากแค้น มากซอมบี้
I just pay him.
มันทำให้ข้าแค้นมาก
He busy. He busy, busy every
ข้าแค้นเจอนกอยู่ใช่ไหม
No. But have bank bank online can do no problem.
มามัน ไปเดอร์สติ๊กมาก่อน
Mm.
ขอสร้างบ้านก่อนแล้วกันนะ
Kadem money. I want to ask him tell you he take my phone since morning. Every time he take my phone, also Muhammad want to talk to me. Tell them take phone, I cannot talk.
โอ้ my goodness ทำไมแหลกเช่นนี้
Understand? So you check what day because if you late, expensive. Understand?
มาเลยหมด
Mm. I will pay money in bank, in card. And after. Anna, Anna Mustafa after.
น้องเล็กกันแล้วกัน อุ้ยโทษเนาะ ทีบี นี่สติ๊กกายสิทธิ์หรือเปล่า
Children have to do.
อ้า
มันเล่นอะไรหรอมาครับ
ตก
ชีวิตรอด
See what they do every time mobile.
อืม กายสิทธิ์ไปตบนก ตายอีกร้องไห้
And after after play, Mama hungry.
มาเลยมาเลยมาเลยเลเวลอายุไม่ถึงหนึ่งขวบเลย
Yeah.
เลเวลก็เปรียบเหมือนอายุได้นะ ใครอยากจะเล่นแบบหมดอายุก็แล้ว
He go shower because you call me.
แต่
บิวแบทเทิ ล
You call me mean mobile not free. So he go take shower.
ทำไมผมไม่คุณไม่
If you no call me,
เล่นแมปบิวแบทเทิล
no shower. Only play game.
You do ah do ah for current, okay?
อย่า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 
There.
อยู่ในบ้านหลังนี้มันจะไหวไหมคืนนึงอ่ะ
You sleep good, okay?
ขณะนี้
เอาหมากางเกงให้หน่อย
เรามาแล้ว
เอาหมากางเกง
ต้องมีอะไรดังตุ้มตุ้มตามตาม นะ
Okay, happy you take care. Waalaikumsalam.
เราจำเป็นจะต้องเอาไม้ข้าน เดี๋ยวตอนเช้ามาลุยกัน
Then
เอาหมากางเกงไม่จูหมอจะตัวจะสู้
Pardon the
เอาเบอร์แต่เนาะเรื่องมีสติใช่ไหมแต่เมื่อสแตนจะใช้สโตนสแลบด้วย
ต้องการแค่นี้พอก่อนบ้านหลังนี้ไปก่อนแล้วกันสร้างบ้านเสร็จแล้ว จบคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ